สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken LifeStyle นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรรักษาฝ้ากระจุดด่างดำด้วยมัลเบอรี่กันนะคะ หรือว่าลูกหม่อนนั่นเองค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นลูกหม่อนแห้งนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณครีมสูตรนี้เก็บได้นานแค่1อาทิตย์ไม่ควรทำเยอะจนเกินไปนะคะ เนาะแล้วก็สำหรับการทำนะคะก็ทำได้ไม่ยุ่งยากนำภาชนะที่สามารถทนความร้อนมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกมัลเบอรี่ลงไปในภาชนะเลยค่ะ ลูกมัลเบอรี่นี่ก็มี สรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะ ช่วยแก้ปัญหาจุดด่างดำฝ้ากระที่เกิดจากแสงแดดช่วยลดเลือนริ้วรอยคล้ำนะคะ ฝ้ากระอย่างอ่อนโยนช่วยขับให้ผิวหน้ามีสุขภาพที่ดีค่ะ ผุดผ่องกระจ่างใสขึ้นลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำบนใบหน้าลดเลือนความหมองคล้ำจากผิวที่ได้รับจากรังสี UV จากการสัมผัสแสงแดดเป็นเวลานานค่ะ มีสรรพคุณที่ดีแล้วก็วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือข้าวสารข้าวเจ้าสารบ้านเรานี่เองค่ะ ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ สำหรับข้าวนี้ก็มีสารเซราไมด์ที่มีคุณสมบัติช่วยทำให้ผิวนุ่มนวลน่าสัมผัสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำที่สำคัญคือช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ เมื่อเราใส่ข้าวสารลงไปในภาชนะแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำที่สะอาดค่ะลงไป1ถ้วยตวงค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้เราจะนำขึ้นตั้งบนเตาไฟนะคะ ต้มจนฝาข้าวจะนิ่มแล้วก็ลูกหม่อนนิ่มดีนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากนะคะ นำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ ต้มจนข้าวแล้วก็ลูกหม่อนจะนิ่มดีนะคะ เมื่อได้ข้าวแล้วลูกหม่อนนิ่มดีแล้วเราปิดไฟนะคะ ปิดไฟวางพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวนำมาปั่นค่ะท่านผู้ชม นำลูกหม่อนและข้าวที่ต้มได้แล้วนะคะ ใส่ลงในเครื่องปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ยิ่งเราปั่นได้ละเอียดดีเท่าไหร่นะ ตัวครีมของเราก็จะเนียนสวยมากยิ่งขึ้นนะคะท่านผู้ชม คุณมีเครื่องปั่นแบบไหนก็ใช้เครื่องปั่นแบบนั้นเลยนะคะ สูตรนี้ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ปั่นจนละเอียดดีค่ะ เมื่อเราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็นำมากรองนะคะ นำมากรองด้วยกระชอนตาทีๆหรือว่าถ้าคุณไม่มีกระชอนตาทีๆแบบนี้แนะนำว่าให้กรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่าผ้าทางการแพทย์ก็ได้นะคะ วันนี้แขกค่อนข้างจะทำเยอะไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แต่ว่าถ้าทำใช้กันจริงๆแล้วไม่ควรทำเยอะจนเกินไปค่ะเพราะว่ามันไม่สามารถเก็บได้นานนะคะเก็บในตู้เย็นได้แค่1อาทิตย์เองค่ะ จากนั้นนำชามผสมที่สะอาดมาเลยค่ะสูตรนี้แขกจะทำอยู่ที่ ลูกหม่อนกับข้าวที่ปั่นแล้วนะแขกจะทำอยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ควรทำเยอะนะคะเพราะเก็บได้ไม่นานย้ำเลยค่ะเก็บได้ไม่นานเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะถ้าใส่สารกันเสียนี่ครีมของเราจะเก็บได้นานถามว่าแขกมีไหมสารกันเสียมีแต่แขกไม่ได้ใส่นะคะ เราก็ทำแค่พอใช้ก็พอค่ะ จากนั้นวัตถุดิบที่จะใส่อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้เลยค่ะใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไป1ช้อนโต๊ะในชามผสมและคนผสมให้เข้ากันค่ะเจลว่านหางจระเข้ช่วยรักษา ผิวที่ไหม้ที่เกิดจากแสงแดดลดความมันบนใบหน้ารักษารอยด่างดำบนใบหน้าช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านและที่สำคัญยังช่วยรักษา สิวและป้องกันฝ้าได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่จะใส่ลงไปนั่นก็คือน้ำมันอัลมอนด์เลยค่ะหรือว่าคุณสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกนะคะหรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่คุณมีใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ สำหรับน้ำมันอัลมอนด์นี่ก็ทำให้ผิวพรรณมีสุขภาพที่ดีแก้ปัญหารอยคล้ำใต้ตาชะลอปัญหาสัญญาณแห่งวัย ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วลดเลือนริ้วรอยและตีนกาได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเมื่อใส่น้ำมันอัลมอนด์ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนผสมให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะคะทุกท่าน วิธีทำได้ง่ายนะคะแถมสรรพคุณนี่สุดยอดมากค่ะครีมตัวนี้ค่ะ เนื้อครีมเนียนสวยงามมากๆวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องใส่ลงไปนั่นก็คือวิตามินอ ีค่ะใส่วิตามินอ ีลงไปที่5หยดหรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลแนะนำว่าให้ใส่ไป1แคปซูลค่ะเมื่อใส่วิตามินอ ีลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันวิตามินอ ีนี่ก็ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวสำหรับผิวแห้งและผิวที่เสียหายวิตามินอ ีมีคุณสมบัติต้านการอักเสบตามธรรมชาติช่วยทำงานเสริมสร้างเกราะป้องกันนะคะเซลล์ผิวเรานั่นเองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีต่อผิวช่วยให้ครีมมีอายุที่ยาวนานด้วยค่ะคนผสมให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใส่นะคะ นั่นก็คือ Alpha Arbutin ค่ะ สูตรนี้เราจะใส่ Alpha Arbutin ไปที่ 5 หยดหรือ 1 แคปซูลค่ะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน Alpha Arbutin นี่ก็ช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินก็คือฝ้านั่นเองได้อย่างมีประสิทธิภาพลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำปรับสีผิวให้กระจ่างใสมากขึ้นลดความหมองคล้ำไม่ทำให้ผิวหน้าบางลงนะคะ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอลดความหมองคล้ำของผิวที่ได้รับรังสี UV เป็นเวลานานมีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆค่ะ วิตามินอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องใส่นะคะ นั่นก็คือวิตามิน B3 เลยค่ะสำหรับวิตามินตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินที่สุดยอดมากๆ ถ้าหากว่าหาซื้อไม่ได้สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะท่านผู้ชม ใส่ลงไป 5 หยดหรือ 1 แคปซูลค่ะ วิตามิน E วิตามิน B3 นี่ช่วยลดอาการน้ำคั่งในผิว เพิ่มความสดใสของผิว ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้น ซ่อมแซมและฟื้นฟูให้เกราะป้องกันความชุ่มชื้นของผิวทำงานได้เต็มที่ เพื่อลดการสูญเสียความชุ่มชื้น วิตามิน B3 เป็นคอลลาเจนธรรมชาติช่วยให้ผิวเต่งตึงและเรียบเนียน ลดริ้วรอยแห่งวัยช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์เหมาะสำหรับผิวที่แห้งและแพ้ง่าย นั่นก็หมายถึงว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะท่านผู้ชมเมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน คนผสมไปจนกว่าคุณจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเป็นที่น่าพอใจค่ะ ครีมสูตรนี้คุณจะทาตอนไหนก็ได้นะคะ ถ้าคุณทาตอนนอนก่อนนอนได้ก็ยิ่งดี เพราะมันเป็นเวลาที่ผิวพรรณเราได้ร่างกายของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เมื่อทาไปแล้วถ้าทาก่อนนอน คุณไม่ต้องล้างออกนะคะ ปล่อยไว้บนผิวหน้าของเราทั้งคืนเลยค่ะ แล้วมาล้างทำความสะอาดผิวหน้าตอนเช้า ถ้าคุณทาระหว่างวันนะคะ ถ้าคุณไม่มีเวลาทาไว้1ชั่วโมงแล้วก็ล้างออก นะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงของคุณได้ เมื่อเราได้ตัวครีมที่เนียนสวยงามแล้วนะคะ หากระปุกที่สะอาดค่ะ ใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้เลยค่ะ ครีมสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้นาน1อาทิตย์นะคะท่านผู้ชม สำหรับกระปุกที่ใส่ก็ลวกด้วยน้ำร้อนแล้วก็ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ครีมลงในกระปุกไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูวิธีใช้กันค่ะ เนื้อครีมนี้เนียนสวยงามมากๆเห็นไหมคะ น่าใช้วิธีทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าหากว่าคุณหาวิตามินที่แบบที่แขกใส่ลงไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปใส่ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ครบทุกตัวก็ได้ เพราะว่าลูกหม่อนกับข้าวนี่เขามีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณอยู่แล้วนะคะ วิธีใช้ก็คือทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย แล้วก็ทาครีมสูตรนี้ไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆ เพื่อช่วยให้สูตรของเราซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทาก่อนนอนและไม่ต้องล้างออกนะคะ ท่านผู้ชมถ้าคุณใช้ระหว่างวันคุณไม่มีเวลาทาทิ้งไว้บนผิวเรา1 ชั่วโมง แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ตามด้วยน้ำเย็นแล้วก็ทาครีมบำรุงที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ อย่าลืมใช้ครีมกันแดดนะคะ ท่านผู้ชม ครีมสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ